สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่วันศุกร์หรรษาของเรานั่นเองค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ วันศุกร์หรรษาแบบนี้ ครูโบก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้กันก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้นำไปทำกิจกรรมสนุกๆของเราได้นะคะ เป็นการต่อยอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เรื่องอะไรเด็กๆช่วยครูโบอ่านหน่อยสิ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของชีวิตพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งชีวิตพืชที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ มีด้วยกัน 4 หัวข้อค่ะ 1 คือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพืช 2 สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช 3 การดูแลพืช และ 4 ประโยชน์ของพืชนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราไปเริ่มเรียนกันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ นั่นก็คือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพืชค่ะ พืชค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของสัตว์แล้วก็ของคนอย่างมากเลยนะคะ แต่เอ๊ะแล้วอะไรล่ะคะ เป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพืช เด็กๆลองมองไปรอบๆตัวเราสิคะ ว่ามีพืชเนี่ยอยู่เยอะไหม ใช่แล้วค่ะ รอบตัวของเราค่ะมีพืชอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่มีดอก พืชที่ไม่มีดอก พืชที่อาศัยอยู่บนดิน หรือว่าพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ พืชค่ะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆอย่างมากเลยค่ะ เข้าสู่กิจกรรมที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมพืชรอบตัวนั่นเองค่ะ กติกามีอยู่ว่าครูโบค่ะจะให้รูปภาพของพืชมานะคะ ด้วยกัน 3 ชนิดค่ะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันตอบนะคะว่าเจ้าพืชเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ แหล่งที่อยู่ของเขาเนี่ยคือที่ไหน เอาละค่ะ ไปเริ่มกันที่รูปแรกเลยค่ะ เป็นรูปของต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะคะ ใบเนี่ยเขียวไปทั้งต้นเลย เด็กๆคิดว่าแหล่งที่อยู่ของเจ้าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ บนดิน ลอยน้ำ หรือว่าอาศัยต้นไม้อื่นอยู่ ถูกต้องค่ะ เขาอยู่บนดินนั่นเอง ซึ่งพืชนะคะที่อยู่บนดินเนี่ยก็จะมีพวกไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ผล ไม้ดอกต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกุหลาบ มะม่วง มะยม ลำไยยางพาราพวกนี้นะคะ แล้วต้นไม้ที่อาศัยอยู่บนดินค่ะ ก็จะได้รับน้ำและแร่ธาตุที่ จากดินที่เขาอยู่นะคะ มีการหายใจทางใบด้วยนะคะ โดยใช้อากาศจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเขานะคะ และยังได้รับแสงค่ะ ช่วยให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้ว1ข้อ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปเป็นรูปของดอกบัวสีชมพูสวยเลยค่ะเด็กๆคะ เขาอยู่ที่ไหนคะ แหล่งที่อยู่ของเขา ในภาพเนี่ยก็มีคำตอบอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือลอยน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งพืชที่ลอยน้ำอยู่นะคะ นอกจากบัวแล้วค่ะ ก็ยังมีผักตบชวาค่ะ มีผักบุ้งค่ะ มีผักกระเฉดเป็นต้นค่ะ ซึ่งพืชที่ลอยน้ำอยู่นะคะ เขาก็จะได้น้ำและแร่ธาตุค่ะ จากแหล่งน้ำที่เขาเนี่ยอาศัยอยู่นะคะ รวมทั้งได้รับแสงและอากาศค่ะ จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเขานะคะ ทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และนอกจากนี้ค่ะ เขาเนี่ยยังสามารถไหลไปตามน้ำได้อีกด้วยค่ะ ผ่านไปแล้ว2ข้อ ไปดูกันต่อข้อที่3เลยค่ะ ข้อที่3ค่ะ เป็นดอกไม้ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยพบเจอกันบ่อยมาก เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีสวนดอกไม้ชนิดนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือเจ้ากล้วยไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่ากล้วยไม้เนี่ยเขาอยู่บนดินลอยน้ำอยู่หรือว่าอาศัยคนอื่นอยู่ ใช่แล้วค่ะ เจ้ากล้วยไม้สีสวยๆของเรานะคะ เขา อาศัยต้นไม้อื่นอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งพืชอันนี้นะคะ ซึ่งเจ้ากล้วยไม้นี้นะคะ เขาเจริญเติบโตได้ เพราะว่าเขาอาศัยต้นไม้อื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่มีแค่ต้นกล้วยไม้อย่างเดียวนะคะ ยังมีกาฝากด้วยค่ะเด็กคะ แต่จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้ค่ะ เขาจะไปเกาะอยู่ที่บริเวณเปลือกของต้นไม้ใหญ่ค่ะ โดยไม่ได้แทงรากเข้าไปในต้นไม้นั้นนะคะ แต่เจ้ากาฝากค่ะ ร้ายกว่านั้นคือเขาไปเกาะไม่พอค่ะ เขายังแทงรากเข้าไปในต้นไม้นั้นด้วยนะคะ เขาเนี่ยไปดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารจากต้นไม้ต้นนั้นที่เขาไปเกาะนะคะ ทำให้ต้นไม้ต้นนั้นค่ะ ตายลงนั่นเอง แต่เจ้ากล้วยไม้เนี่ยไปเกาะแล้วเนี่ย ต้นไม้ที่ไปเกาะเนี่ยไม่ตายนะคะ เด็กๆคะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ ผ่านไป 3 ข้อ เด็กๆเนี่ยตอบถูกครบทั้ง 3 ข้อเลยหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะครูโบให้ไปเลย 10 คะแนนเต็มเลยค่ะ หรือว่าจะเป็น 100 คะแนนดี เอาไป 100 คะแนนเลยดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะ เพราะว่าลูกๆป.2 ของครูโบเนี่ยตั้งใจเรียนกันขนาดนี้ครูโบแจกคะแนนรัวๆเลยค่ะ อ่ะไปเด็กๆคะจากที่เราเนี่ยได้เรียนกันมา เด็กๆคิดว่าต้นไม้ค่ะดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ เขาก็คือต้องการน้ำ แร่ธาตุ อากาศ แล้วก็แสงในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ เหมือนกับคนเลยเนาะ ที่คนก็จะต้องการน้ำต้องการอาหารในการดำรงชีวิตเหมือนกันเนาะ ไปดูหัวข้อต่อไปค่ะ นั่นคือสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ เด็กๆค่ะดูจากภาพค่ะ ภาพมีอยู่ 3 ภาพ เป็นภาพของคน ของสัตว์ แล้วก็ของพืช เด็กๆคิดว่า คน สัตว์ และพืชมีการเจริญเติบโตเหมือนกันไหม แล้วพืชเนี่ยต้องการอะไรบ้างในการเจริญเติบโต ใช่แล้วค่ะ ทั้ง3ชนิด 3 ประเภทนี้นะคะ มีการเจริญเติบโตที่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเป็นการเติบโตโดยการเพิ่มขนาดหรือก็มีส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นคนค่ะ เราก็ทำไมคะ สูงขึ้น อ้วนขึ้นนะคะ มี อวัยวะในร่างกายเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็เจ้าสัตว์เหมือนกันค่ะ ก็จากตัวเล็กๆเนาะ ก็จะใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็เพิ่มขนาดขึ้น มีดอกแล้วก็มีผลนั่นเองค่ะ และการที่ พืชหรือว่าต้นไม้จะเจริญเติบโตได้นะคะ ก็ต้องมีสิ่งจำเป็นก็คือ 1 ค่ะ น้ำ 2 ค่ะ แร่ธาตุ 3 ค่ะ คืออากาศ และ 4 คือแสงแดดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เราเดินทางกันมาถึงหัวข้อที่ 3 แล้วนะคะ รวดเร็วทันใจเลย หัวข้อนี้ค่ะคือการดูแลพืชค่ะ เด็กๆดูรูปภาพแปลงผัก2แปลงนี้ค่ะ มีอะไรที่แตกต่างกัน ใช่แล้วค่ะ แปลงแรกค่ะ เจริญเติบโตงอกงามเขียวสวยเลย แต่อีกแปลงหนึ่งค่ะ ผักทำไมคะ เหี่ยวคอตกเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองแปลงนี้นะคะ ได้รับการดูแลที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ โดยที่แปลงแรกเนี่ยน่าจะได้รับน้ำได้รับปุ๋ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ แต่แปลงที่2ค่ะ น่าจะไม่ได้รับอะไรเลยนะคะ ถึงได้เหี่ยวขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลต้นไม้ของเราให้ดีดังนี้ค่ะ 1. รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ 2. หมั่นพรวนดิน 3. ใส่ปุ๋ยเพิ่มแร่ธาตุ 4. ทำลายวัชพืช 5. ป้องกันวัชพืชศัตรูพืชนั่นเองค่ะ ไม่ให้มากัดกินเจ้าต้นไม้ของเราเนาะ เพราะว่าต้นไม้หรือพืชค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำมาปรุงเป็นอาหาร หรือว่าจะนำมาเป็นยารักษาโรค หรือว่าจะนำมาสร้างที่อยู่อาศัย ผลิตเป็นเครื่องนุ่งห่มก็ได้ สร้างอากาศให้บริสุทธิ์อีกด้วย ช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกต่างหาก และยังดูดซับน้ำฝนและป้องกันการพังทลายของหน้าดินอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆคะประโยชน์ของต้นไม้ของพืชเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะต้องไม่ทำร้ายไม่ทำลายเขานะคะ และยังจะต้องช่วยกันค่ะ ปลูกต้นไม้ให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่อากาศของเราจะได้บริสุทธิ์ แล้วก็โลกจะได้ไม่ร้อนอีกด้วยนะคะ เรามาช่วยกันสรุป1ครั้งค่ะ ก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะได้ไปทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของชีวิตของพืชนั่นเองค่ะ โดยพืชค่ะ ต้องการน้ำ ต้องการแร่ธาตุ อากาศ แสงแดด เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต และพืชค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ ถ้ามีการรดน้ำใส่ปุ๋ย พรวนดินอย่างสม่ำเสมอค่ะ พืชค่ะ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนำมาเป็นอาหาร เป็นยารักษาโรค เป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ เป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็สามารถสร้างอากาศบริสุทธิ์ และยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงคะ เรื่องพืชของเราในวันนี้ สนุกใช่ไหมล่ะคะ และกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำในวันนี้ค่ะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยสนุกกับพืชมากกว่าเดิมอีกค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ ครูโบให้เด็กๆค่ะ ปลูกต้นถั่วงอกค่ะ โดยเมื่อเด็กๆปลูกแล้วให้เด็กๆบันทึกการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกที่เด็กๆปลูกนะคะ โดยการวาดรูปลงในสมุดวาดรูปนั่นเองค่ะ โดยเด็กๆนะคะจะต้องวาดเป็นระยะการเจริญเติบโตของเขานะคะ ดูได้จากภาพตัวอย่างเนาะ เมื่อเด็กวาดแล้วระบุด้วยนะคะว่าระยะที่1ของเด็กๆเนี่ยใช้เวลากี่วัน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ดูจากรูปนะคะ ระยะที่1ของเด็กๆคือการเอาเขาปลูกลงไปในดินค่ะ ระยะที่1ใช้เวลา1วัน ระยะที่2ค่ะ ใช้เวลากี่วันที่เขาเนี่ยจะมีโผล่พ้นออกมาจากดินนะคะ เด็กๆก็วาดลงไป แล้วก็เขียนด้วยว่าระยะที่2ใช้เวลาจากวันระยะแรกกี่วัน แล้ว เมื่อเขาโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย พอเขาโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ย เด็กๆก็วาดรูปเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าระยะที่3ใช้เวลากี่วันนะคะ จดบันทึกไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆคะ จนเขาเนี่ยครบระยะที่เขาเนี่ยโตเต็มวัยเจริญเติบโตเต็มที่ของเขานะคะ เด็กๆก็บันทึกมาให้ครูโบโดยการวาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดวาดเขียนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูโบเนี่ยก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้รีบไปปลูกเจ้าถั่วงอกของเด็กๆเนาะเด็กๆเนี่ยจะได้ บันทึกการเจริญเติบโตเฝ้าดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ แต่ครูโบลืมค่ะ เด็กๆเนี่ยยังไม่ต้องส่ง ให้ครูโบภายในวัน ศุกร์หรือว่าภายในวันอาทิตย์นี้นะคะ งานชิ้นนี้ครูโบให้เด็กๆส่งได้วันอาทิตย์หน้าเลยค่ะ วันศุกร์หน้าเด็กๆค่อยถ่ายรูปผลงานของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆบันทึกการเจริญเติบโตพร้อมกับเจ้าต้นถั่วงอกต้นอันนี้นะคะ มาให้ครูโบ ได้ชมได้ดูนะคะ ในวันอาทิตย์หน้าเลยเนาะ สำหรับวันนี้ครูโบก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ